วิธีโพสต์วีดีโอหรือรูปภาพให้มีหลายรูปได้ทำง่ายๆใน เฟสบุ๊ค ให้เราแตะที่แอป เฟสบุ๊ค ต่อไปแตะสร้างสตอรี่ที่เป็นรูปไอคอนเครื่องหมายบวก แตะที่เลือกหลายรายการ เราสามารถเลือกได้ไม่เกิน สิบห้า รายการนะครับ เลือกเสร็จแตะที่ถัดไป ถ้าเราเลือกโพสต์เป็นแยกสตอรี่ เราสามารถดูตัวอย่างก่อนได้จะแยกทีละรูปนะครับ ในคลิปตัวอย่างจะเลือกเป็นคอลลาจรูปภาพนะครับ ซึ่งจะเป็นหลายรูปภาพในสตอรี่เดียว เราสามารถใส่เครื่องมือเช่นข้อความใส่เพลงหรืออื่นๆได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแตะที่แชร์ เราก็จะได้สตอรี่ที่มีหลายรูปภาพเรียบร้อยนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ